ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้ว ต้นโคลเวอร์วิเศษไม่ได้อยู่ที่นี่ มันงอกขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ในป่ามหัศจรรย์ เหมือนกับที่ข้าเคยสัญญาไว้ มีต้นโคลเวอร์วิเศษพอสำหรับเจ้า แต่เจ้าละทิ้งมันซะเอง เจ้าไม่เชื่อมั่นในตัวเจ้าเอง ยิ่งไปกว่านั้น เจ้ามัวคอยให้คนอื่นมอบโชคให้แก่เจ้า เจ้ามองงานนี้ง่ายไป เจ้าขาดหัวใจ ขาดความกระตือรือร้น ความทุ่มเท ความเอื้ออาทร และความเชื่อมั่นที่จำเป็นสำหรับการที่เจ้าจะได้ครอบครองต้นโคลเวอร์วิเศษแห่งความโชคดี มากเท่าที่ตัวเจ้าต้องการ น็อตหันหลังกลับ และเดินไปที่ปราสาทของตัวเอง โดยไม่มีทั้งดาบและม้า และที่ปราสาทนั้น เขาจะอยู่อย่างอ้างว้างเดียวดายไปนานแสนนาน วันต่อมา ซิดมาถึงเมือง สิ่งแรกที่เขาทำคือไปที่ปราสาทเพื่อบอกกับเมอร์ลินว่า เขาได้พบต้นโคลเวอร์วิเศษ ต้นโคลเวอร์แห่งโชคที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาอยากจะขอบคุณเมอร์ลิน เมอร์ลิน เมอร์ลิน